ฟังธรรมกันหน่อยหนึ่งเนาะ นะมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมทรงผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นนาบุญล้นพระสังโฆองค์เอก วันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอการครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร กล่าวปกิณกสารธรรมจากเล็กน้อย ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมหมดสุผู้สุคน ที่ได้มาร่วมกันปรารภการถวายทานในภาคเช้าของมื้อนี้ กายเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโร มนาสาสังวโรสาธุสาธุสัพพะทะสังวโร สัพพะทะสังวุโตรัชชิ ปันติโตติปวุจจติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสคาถา คาถานี้ไว้ในสังยุตตนิกายสคาถวัค พระองค์บอกว่า กายเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโร มานาสาสังวโรสาธุ สาธุ สัพพัทธสังวโร สัพพัทธสังวุโตรัชชี ปันติโตติปวุจจติ ซึ่งมีความหมายว่า การสำรวมกายเป็นการดี เป็นเหตุนำความสำเร็จมาให้ การสำรวมวาจาเป็นความดี เป็นเหตุนำความสำเร็จมาให้ การสำรวมใจเป็นความดี เป็นเหตุนำความสำเร็จมาให้ การสำรวมใน ที่ทั้งปวง ในทวารทั้งปวง เป็นความดี บุคคลผู้สำรวมแล้วในทวารทั้งปวง เป็นผู้มีความละอายชั่ว บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เอิ้นบุคคลนี้ว่า บัณฑิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลใดก็ตาม สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ สำรวมทวารทั้งปวง สำรวมในที่ทั้งปวง เป็นผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป พระพุทธเจ้าทั้งหลายเอิ้นบุคคลนี้ว่าเป็นบัณฑิต บัณฑิตบ่อยู่ที่วุฒิการศึกษา บ่ได้แม่นว่าจบการศึกษาสูง มีปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก บ่ได้อยู่ที่ การศึกษาสถาบันใดๆ มาเป็นเครื่องวัดว่า เป็นบัณฑิต แต่บุคคลใดก็ตามถึงแม้นว่าจะจบแค่ป.1 ป.2 หรือบ่ได้ ศึกษาร่ำเรียนวิชาความรู้เลย แต่ว่าสำรวมกายดี บ่ให้กายไปกระทบกระทั่งไผ บ่ให้ไปฆ่าไปทุบไปตีไผ บ่ให้วาจา บ่ให้คำเว้าไปกระทบกระทั่งไผ บ่เว้าตัว บ่เว้าต้มไผ บ่ซอบ่เสียดให้เขาแตกกัน บ่เว้าคำหยาบคายต่อไผ บ่เว้าเรื่องราวเพ้อเจ้อต่อบุคคลใด สำรวมใจบ่ให้ใจไปพยาบาทมาดร้ายคนอื่น บ่ให้ ไปเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน และก็ เป็นผู้มีความเห็นตรง เห็นว่าบาปมีบุญมี การบูชาบวงสรวงมีผล โลกนี้โลกหน้ามีบุญคุณพ่อแม่มี สัตว์ผู้ อุบัติขึ้นมาในโลกมี บุคคลผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแล้ว สั่งสอนคนอื่นให้ รู้แจ้งนำมีในโลก บุคคลแบบนี้แหละถึงจะบ่มีการศึกษาเลย ก็เอิ้นบุคคลนี้ว่าเป็นบัณฑิต เมื่อเขาสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ เขาก็ชื่อว่าเป็นผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป บุคคลผู้ละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาปนี่นะ เอิ้นว่าบัณฑิต เอิ้นว่าสัตบุรุษ เอิ้นว่าเมธาวี เอิ้นว่าธีรชน เป็นนักปราชญ์ เป็นบัณฑิต เป็นสัตบุรุษ เป็นผู้มีปัญญา เพราะฉะนั้นพวกเฮาก็เช่นเดียวกัน หากพวกเฮา ต้องการถูกพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าเป็นบัณฑิต พวกเฮาก็ต้องพยายามสำรวมกาย สำรวมวาจา และก็สำรวมใจ เนาะ หากสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมวาใจได้ก็ พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าเป็นบัณฑิต แต่ว่าโวหารของการเอิ้นบัณฑิตนี่มีอยู่หลาย แบบหลายประการที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตร พระสูตรบางพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย เฮาจะตัดอสัตบุรุษ อสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษ จะตัดสัตบุรุษและสัตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษ คำว่าอสัตบุรุษหมายถึงคนพาล อสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษก็คือคนพาลผู้ยิ่งกว่าคนพาล สัตบุรุษหมายถึงบัณฑิต สัตบุรุษผู้ยิ่งกว่าสัตบุรุษก็หมายถึง บัณฑิตผู้ยิ่งกว่าบัณฑิต พระองค์เลยบอกว่าภิกขุทั้งหลายอสัตบุรุษคือคนพาลเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้มีปกติฆ่าสัตว์ มีปกติลักทรัพย์ มีปกติประพฤติผิดในกาม มักเว้าตัวมักเว้าส่อเสียดให้เขาแตกกันมักเว้าคำเว้าหยาบคายมักเว้าเรื่องราวเพ้อเจ้อเหลวไหล เป็นคนเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนมีจิตใจพยาบาทมาดร้ายความคิดเบียดเบียนคนอื่นอยู่ เป็นผู้มีความเห็นผิดบ่ถูกต้องตามทำนองของธรรม บุคคลนี่แหละเฮาเอิ้นว่า อสัตบุรุษคือคนพาล เห็นบ่ไม่ออก ผู้ใดมักฆ่าสัตว์มักลักทรัพย์มักประพฤติผิดในกามเป็นต้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนพาลเด้อ เฮาเอิ้นบุคคลแบบนี้ว่าคนพาล คนพาลยิ่งกว่าคนพาลคืออสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ตัวเองมักฆ่าสัตว์อยู่แล้วก็ซักชวนให้ผู้อื่นได้ฆ่าสัตว์นำตัวเองมักลักทรัพย์ มักประพฤติผิดในกามก็ซักชวนคนอื่นให้เฮ็ดเหมือนกันกับตน ตนเองมักเว้าตัวมักเว้าส่อเสียดมักเว้าคำหยาบคายมักเว้าเพ้อเจ้อเหลวไหลก็ซักชวนให้คนอื่นได้เว้าเหมือนกันกับตน ตนเองมีจิตใจ เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนมีจิตใจพยาบาทมาดร้ายมีความเห็นผิด กะซักชวนให้คนอื่นเป็นเหมือนกันกับตน บุคคลนี่แหละเอิ้นว่า อสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษคนพาลยิ่งกว่าคนพาล พวกเขาเป็นแบบนั้นบ่ไม่ออกมา เป็นแบบนั้นบ่พวกเขา โดยส่วนหลายเป็นแบบนั้นแม่นบ่แม่น ตัวเองเฮ็ดบ่ดีอยู่แล้วก็ซักชวนคนอื่นเฮ็ดบ่ดีตาม เฮาก็เลยชื่อว่าคนพาลยิ่งกว่าคนพาล ตรงกันข้ามนี่ล่ะพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลาย สัตบุรุษเด้เป็นแนวใดนักปราชญ์บัณฑิตเป็นแนวใด สัตบุรุษบางคนในโลกนี้เว้นขาดจากการฆ่าจากการลักขโมยจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการเว้าตัวเว้าส่อเสียดเว้าคำหยาบเว้าเพ้อเจ้อเหลวไหล เว้นจากการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน จิตใจบ่พยาบาทมาดร้ายไผ และก็เป็นผู้มีความเห็นตรง เห็นว่าการบูชาบวงสรวงมีผลการให้ทานมีผล บาปมีบุญมีโลกนี้มีโลกหน้ามีบิดามารดามีสัตว์อุบัติขึ้นมาในโลกมี บุคคลผู้ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสั่งสอนให้คนอื่นตรัสรู้ตามมีในโลก นี่แหละเอิ้นว่าสัตบุรุษ บ่ได้บอกว่าจบปริญญาตรีมาเด้อ เป็นปตนี่ จบปริญญาโทมาเด้อเป็นปทนั่นบ่มี เนาะเป็นด็อกเตอร์บ่ได้เอิ้นบุคคลแบบนั้นว่าบัณฑิต อันนั้นบัณฑิตที่ชาวโลกเขาเอิ้นกัน เขาขนานนามให้กันเขาบัญญัติแต่งตั้งกัน แต่บัณฑิตในโวหารของพระพุทธเจ้า คือคนที่บ่เฮ็ดชั่วนั่นเอง คนที่เฮ็ดแต่คุณงามความดี พระองค์เลยตรัสอีกว่า สัตบุรุษผู้ยิ่งกว่าสัตบุรุษเป็นจังใดบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิตนี่นะ คือบุคคลใดก็ตามเว้นจากการฆ่าจากการลักขโมยจากการ ประพฤติผิดในกามเว้นจากการเว้าตัวเว้าส่อเสียดเว้าคำหยาบเว้าเพ้อเจ้อเหลวไหล เว้นจากการเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตน เป็นผู้มีจิตใจบ่พยาบาทมารร้ายไผเป็นผู้มีความเห็นถูกต้องตรงตามทำนองของธรรมแล้วยังซักชวนคนอื่นให้ได้เฮ็ดตามเหมือนกันกับตน ตนเองก็ดีอยู่แล้วแหละบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์อิหยัง แต่ก็พยายามขวนขวายให้สามีให้ภรรยาให้ลูกให้เต้าให้เพื่อนมิตรสหายเฮ็ดเหมือนกันกับตน ครูบาอาจารย์ก็ขวนขวายให้ญาติโยมเฮ็ดเหมือนกันกับตนแบบนี้เอิ้นว่า สัตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิต พระพุทธเจ้าตรัสแบบนี้ เนาะ พวกเราก็บ่ตกอยู่ใน บ่เกิน4ประเภทนี้ตกอยู่ใน4ประเภทนี้ บ่บุคคลใดก็บุคคลหนึ่งเราอาจจะเป็นพาลธรรมดา หรือพาลยิ่งกว่าพาล หรือว่าเราอาจจะเป็นบัณฑิตหรือบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้นผ่านมาพวกเราจะเป็นแบบใดก็ตามแต่ ขอให้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ให้เราสมาทานธรรมของสัตบุรุษ หรือว่าสัตบุรุษผู้ยิ่งกว่าสัตบุรุษนั้น เฮ็ดให้ตัวเองเป็นสัตบุรุษ เป็นสัตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษ ในที่อื่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสไว้เช่นเดียวกันว่าภิกขุทั้งหลาย เราจะแสดง สัตบุรุษ อสัตบุรุษ จะแสดงอสัตบุรุษอสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษจะแสดงสัตบุรุษและ สัตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษ ให้พวกท่านทั้งหลายฟัง เว้าเหมือนเก่าเป๊ะเลย เปลี่ยนแต่เป็นศีลห้าปะเนี่ย ผู้ใดมีศีลห้า เอิ้นว่าสัตบุรุษ ผู้ใดมีศีลห้าแล้วซักสอนคนอื่นให้มีศีลห้านำเอิ้นว่าสัตบุรุษยิ่งกว่าสัตบุรุษ ตรงกันข้ามผู้ใด มักล่วงละเมิดศีลห้าเอิ้นว่าคนพาล ผู้ใดมักล่วงศีลห้าแล้วซักชวนคนอื่นให้ก้าวล่วงศีลห้านำก็เอิ้นว่าคนพาลยิ่งกว่าคนพาล มีบ่ มักดื่มสุราแล้วไปไปไปเถาะมื้อนี้นะ โอ้หลายโพดเนาะแม่ตู้เนาะ ตึกเบ็ดแล้วไปไปซักชวนคนอื่นให้ไปตึกเบ็ดนำ จังซี่นะเอิ้นว่า อสัตบุรุษยิ่งกว่าอสัตบุรุษ และอีกทีหนึ่งเหมือนกับครูบาอยู่ซินเพิ่นเทศให้เราฟังมื้อเช้าเห็นบ่ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายบุคคลใดก็ตามประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ เฮาเอิ้นว่าเป็นอสัตบุรุษเป็นคนพาล สี่ประการเป็นอะไรหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ความชั่วของคนอื่น ถึงจะบ่ถูกถามก็เปิดเผยเว้า ออกมา บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงถูกถามเลยเขายอมกล่าวได้เมิดเปลือกเลย คนพาลบางคนเป็นแบบนี้ได้ ความบ่ดีของคนอื่นนี่นะโอ้ยเว้าได้เมิดมือ คันมีคนถามเดนิดนึงแห้งเว้า เห็นบ่ ข้อที่สองความดีของคนอื่นเขากลับ ปกปิดแม้ถือคนอื่นถามแล้วก็เว้าแต่น้อยเดียว บ่จำเป็นต้อง เว้าถึง คนอื่นบ่ถามเลย บาดความดีของคนอื่นนี่นะ เว้าบ่ค่อยได้ พยายามปกปิด ถึงถือคนอื่น ถามแล้วถามอีกก็เว้าน้อยเดียว เว้าให้เห็นความดีกับเจ้าน้อยเดียว นี่เป็นลักษณะของคนพาล อีกอย่างหนึ่งความชั่วของตนเอง ปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ แม้ถือคนอื่นถามกะ บ่เว้าถึงเว้าก็เว้าน้อยเดียว อันใดเป็นความบ่ดีของตัวเองนี่โอ้ยเว้าบ่ได้เด้ คนพาลนี่ได้ ย้านหมู่ฮู้ว่าตัวเองบ่ดีแบบนี้บ่ดีแบบนั้นบ่กล้าเว้าบ่อยากเว้า ถึงหมู่ถามแล้วถามอีกก็เว้าน้อยเดียว แต่อันใดเป็นความดีของตนเปิดเผยถึงบ่ถือคนอื่นถามก็ตามบ่จำเป็นต้องเว้าถึงถือคนอื่นถามเลย อันใดเป็นความดีของตัวเองน้อยนึงก็เว้าได้โดยพิสดารค่อยดีแบบนี้ค่อยดีแบบนั้นค่อยประเสริฐแบบนี้ประเสริฐแบบนั้นเว้าได้หมด มีคนถามได้น้อยนึงก็เว้าหมดมือหมดเว้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยบอกว่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี่แหละเอิ้นว่าอสัตบุรุษเอิ้นว่าคนพาล ความชั่วของคนอื่นเปิดเผยความดีของคนอื่นปกปิด ความชั่วของตนปกปิด ความดีของตนเปิดเผยนี่เป็นลักษณะของคนพาล ตรงกันข้ามนี่ล่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเฮาเอิ้นว่า สัตบุรุษเอิ้นว่านักปราชญ์บัณฑิต สี่ประการมีอย่างใด บุคคลบางคนในโลกนี้สัตบุรุษบางคนในโลกนี้ ความชั่วของคนอื่นนั้นปกปิด ถึงแม้ถูกถามกะบ่เว้าถึงเว้ากะเว้าน้อยเดียว ความบ่ดีของคนอื่นนี่นะบ่เว้าเลย ถึงมีคน เซ้าซี้ถึงว่ามีคนถามแล้วถามอีกก็เว้าแต่น้อยเดียว ความชั่วของคนอื่นนี่นะ ความดีของคนอื่นเปิดเผยถึงบ่ถูกไผถามก็ตาม บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงว่าถูกถามเลย บาดความดีของคนอื่นโอ้แม่ออกนั่นดีได้เพิ่นมักให้ทานเพิ่นมักสมาทานศีลได้เพิ่นมักไปวัดได้ เห็นบ่ ผู้นั่นดีเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดีเชื่อถ้อยฟังคำพ่อแม่ดี เราเป็นคนซื่อสัตย์ได้บ่ลักขโมยของผู้ใดได้ สรรเสริญเขา บ่ถืกคนอื่นถามก็สรรเสริญเขา บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงถูกถาม คันถูกถามก็แฮ่งเว้าแฮ่งเว้าให้คนอื่นฟังความดีของคนอื่นนี่นะ ตรงกันข้ามบัดนี้นะ ความชั่วของตนเองเปิดเผยอันใดบ่ดีในตัวของตัวเองนี่นะ เปิดเผยเว้าถึงบ่ถูกผู้ใดถามก็ตาม บ่จำเป็นต้องกล่าวถึงถูกคนอื่นถามเลย โอ้ข้อยนี่นะบ่ดีได้ข้อยนี่มักคิดบ่ดีแบบนี้มักเว้าบ่ดีแบบนั้นมักเฮ็ดบ่ดีแบบนี้ อันนี้เป็นความบ่ดีของข้อยเด้อพวกเจ้าจะเฮ็ดตามเด้อ เปิดเผย ความดีของตนเองปกปิดถึงตัวเองจะมีดีปานใดก็ตาม จะมีศีลดีสมาธิดีปัญญาดีจะมีความรู้ดีก็ พยายามปกปิดเอาไว้ ถึงแม้ถูกถามก็เว้าแต่น้อยเดียว นี่แหละภิกขุทั้งหลายผู้ประกอบด้วยธรรม4ประการนี้ เฮาเอิ้นว่าเป็นสัตบุรุษเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ความชั่วของคนอื่นปกปิด ความดีของคนอื่นเปิดเผย ความชั่วของตนเปิดเผยความดีของตนปกปิดนี่เป็นลักษณะของนักปราชญ์บัณฑิต มีอยู่เฮาจะข้อบ่ ไม่เอาจันดี มีในตัวเฮาจะข้อบ่สี่ข้อหลังนี่ คันยังบ่มีก็บอกตนเองเลยว่าเฮาคนพาล คันมีแล้วก็บอกว่าเฮามีองค์ประกอบของนักปราชญ์บัณฑิตแด่และ เนาะมีองค์ประกอบของนักปราชญ์บัณฑิตแด่และ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยว่าต่อว่า เปรียบเสมือนลูกสะใภ้ ที่นำมาสู่เฮือนใหม่ๆเขากะ มีความเคารพยำเกรงในพ่อผัวในแม่ผัวมีความเคารพยำเกรงในสามีในผัวของตน โดยที่สุดแม้แต่ คนใช้กรรมกรเขาก็เคารพยำเกรง เป็นแบบนั้นบ่เวลาเป็นสะใภ้ใหม่ไปสู่เฮือนพ่อปู่แม่ย่า เกรงใจพ่อปู่แม่ย่าหลาย เกรงใจสามีหลาย คนใช้ก็ยังเกรงใจเขา ทาสกรรมกรก็ยังเกรงใจเขานะไอ้ความเกรงใจความเป็นผู้ใหม่นี่นะ แต่พอหญิงสะใภ้นั้นอยู่ในเฮือนนั่นดนไปพอลึ่งเคยขึ้นมาแล้ว เขายอมด่าว่าพ่อผัวแม่ผัวก็ได้ ยอมด่าว่าผัวก็ได้ว่าเจ้าสิหิวอีหยังเจ้ามาแต่ไสเป็นไผ แบบนี้เด้ สะใภ้เก่า เนาะ เริ่มบ่เกรงใจไผแล้ว ย้ายครัวลงลางเคยได้ยินบ่ แม่ย้ายครัวลงลาง ดึก ทุบเครื่องเงินของสาร ฮ้ายด่าผัว ฮ้ายด่าพ่อผัวแม่ผัว ฮ้ายด่าบริวารชน นี่ต่างบ่บัดนี้อยู่ดนไป ย้อนหยัง ย้อนความลึงความเคย เนาะ สะใภ้ใหม่กับสะใภ้เก่าต่างกันแท้ เป็นหยังบ่คือกัน ตอนมาใหม่ๆนี่มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป อยู่นำกันโดนไปโดนไปมันเลย ฮู้กัน ว่าผู้นี้มีแบบนี้ผู้นั้นมีแบบนั้นก็เลยบ่เกรงใจกัน เมื่อบ่เกรงใจกันแล้วก็ เฮ็ดตามใจฉันบัดนี้ เฮ็ดตามใจข้อยเองแหละ ข้อยอยากเฮ็ดแบบใดข้อยก็เฮ็ด ข้อยอยากเว้าแบบใดข้อยก็เว้า ข้อยอยากว่าแบบใดข้อยก็ว่า พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้เขาบวชมาใหม่ๆ เขาย่อมทำความเคารพยำเกรง ในภิกขุแด่ ในภิกขุณีแด่ ในอุบาสกแด่ ในอุบาสิกาแด่ โดยที่สุดแม้แต่คนเฝ้าวัดหรือสามเณรน้อยเขากะ เคารพยำเกรง ตอนบวชมาใหม่ๆเนี่ยโอ้ย ครูบาอาจารย์เข้าไปหานี่นะ ตะหมอบตอบคาเข้าไป ยกมือท่วมหัวเข้าไปหาครูบาอาจารย์ จะเว้ากับออกตนญาติโยมนี่ก็เว้าแบบมีสัมมาคารวะแบบมีความสุภาพเรียบร้อย เว้าแบบเกรงอกเกรงใจกัน แต่พอโดนไปโดนไป พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าพอโดนไปโดนไปความเคารพยำเกรงของเขาหายไป เขายอมด่าว่าอาจารย์ก็ได้ ยอมด่าว่าอุปัชฌาย์ก็ได้ว่าเจ้าสิฮู้หยังเจ้าเป็นไผมาจังใด นี่แหละ เป็นลักษณะของ คนพาลอีกแบบหนึ่ง เพราะหยังเพราะเขาบ่มีหิริโอตตัปปะ บ่มีความละอายชั่วเกรงกลัวบาปแทนที่อุปัชฌาย์อาจารย์เป็นบุคคลผู้บวชให้เฮา เป็นบุคคลผู้สอนผู้สร้างเฮา แนะนำบอกกล่าวอบรมบ่มสอนเฮาเฮาจึงเป็นผู้ใหญ่ไม่เตขึ้นมาเป็นผู้มีความรู้มี ความเข้าใจในศาสนาขึ้นมา อาศัยเพิ่นจึงได้เบศบรรพชิตนี้มาจึงได้บวชแบบนี้ แต่ว่า ลืมไปหมดเมื่อลืมไปหมดกะ บ่ได้มีความเกรงอกเกรงใจย้อนหยังล่ะ ย้อนเขาบ่มีความละอายชั่วกลัวบาปบ่มีหิริโอตตัปปะ พระพุทธเจ้าเลยตรัสเตือนภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายเอ้ยเพราะเหตุนั่นแหละ พวกท่านทั้งหลาย จงใส่ใจแบบนี้ว่า เฮาจะ เฮ็ดโตเหมือนกับ สะใภ้ใหม่จะประพฤติตนเหมือนสะใภ้ใหม่ ถามตัวเองเบิ่งเด้อ แต่ละคนเข้ามาในวัดนี่นะ มื้อแรกๆเฮาเข้ามา เฮาตั้งความเคารพต่อสถานที่ต่อครูบาอาจารย์แบบใด และปัจจุบันนี้เฮาอยู่มาโดนๆแล้วนี่นะ ยังคือเก่าบ่ คันบ่คือเก่าแล้วแสดงว่า สะใภ้เก่าเริ่มมาแล้วได เคยเคารพยำเกรงในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เคยเคารพยำเกรงในพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า คันมันหายไปแล้วบ่มีแล้วตัวนั้น แสดงว่าหิริโอตตัปปะ ความละอายชั่วกลัวบาป ความเคารพยำเกรงของเฮามันหายไปหมดเลยเด้ เนาะ เฮาต้องได้เตือนตน เตือนตนเรื่อยๆว่าข้อยยังเป็นสะใภ้ใหม่บ่ หรือว่าข้อยเป็นสะใภ้เก่าแล้ว พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าคือกัน เตือนตัวเองว่า เฮาเป็นสะใภ้ใหม่หรือสะใภ้เก่าเดี๋ยวนี้ ตอนมาใหม่ๆเฮาเป็นแบบใด ตอนนี้เฮาเป็นแบบใดแล้ว เนาะ ต้องได้เตือนตัวเองได้ เนาะ <coughs> ย้อนหยัง จึงเป็นแบบนี้ ก็ย้อนว่าบ่มีหิริโอตตัปปะ ถ้าบุคคลใดก็ตามบ่มีหิริโอตตัปปะนี่นะ เขายอมเฮ็ดชั่วได้หมดได้ บ่แม่นแต่บ่เคารพยำเกรงนำครูบาอาจารย์ได้ ฆ่าสัตว์ก็เฮ็ดได้ ลักทรัพย์ก็เฮ็ดได้ ประพฤติผิดในกาม เว้าเตาะเว้าส่อเสียดเฮ็ดได้หมด ความบ่ดีทั้งหลายทั้งปวงเฮ็ดได้หมด คันบ่มีหิริโอตตัปปะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันเป็นสุกะธรรม หิริโอตตัปปสัมปันนาเนี่ย สุกะธัมมาสมาหิตา สันโตสัปปุริโสเทวา สัปปุริสาเทวา เป็นเทวธรรมเพิ่นว่า เป็นธรรมของสัตบุรุษ เป็นธรรมอัน แจ้งอันสว่างอันขาว คันบ่มีธรรมเหล่านี้เนี่ยนะ สัตว์โลกนี่ ชาวโลกนี่อยู่ร่วมกันผาสุกบ่ได้ เพิ่นเลยเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าธรรมคุ้มครองโลก ธรรมคุ้มครองโลก เป็นหยังจึงบอกว่าธรรมคุ้มครองโลก หากคนเฮาบ่มีความละอายชั่วกลัวบาปแล้ว จะบ่ต่างหยังจากหมูเห็ดเป็ดไก่ พระพุทธเจ้าว่าจังซี่เด้ หากบ่มีความละอายชั่วบ่เกรงกลัวบาปนี่นะ ชาวโลกจะเหมือนกับ งัวกับควายกับหมูกับหมากับเป็ดกับไก่ เป็นจังไดล่ะ เขาอยากเสพสมกับไผเขาก็เสพ เขาบ่ได้สนดอก โอ้ย อันนี้เป็นแม่เฮาได้ อันนี้เป็นป้าเฮาได้ อันนี้เป็นน้าเป็นอาเฮาได้ อันนี้เป็นอ้ายเป็นเอื้อยเฮาได้ อันนี้เป็น ครูเป็นอาจารย์ เป็นภรรยาของครูของอาจารย์เฮาได้ เขาจะบ่มีความคิดแบบนี้เลย หากบ่มีหิริโอตตัปปะ แม่นบ่ ถ้าหากว่าเขามีหิริโอตตัปปะแล้ว คนจึงฮู้ว่า โอ้ อันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นป้า อันนี้เป็นอาน้า อันนี้เป็นอา อันนี้เป็นเอื้อย อันนี้เป็นน้อง อันนี้เป็นภรรยาของครูบาอาจารย์ เขาจะฮู้ เมื่อฮู้แล้วก็บ่เฮ็ดสิ่งที่มีโทษต่อทานเหล่านั้น แม่นบ่? ย้อนหิริโอตตัปปะเกิดขึ้น สะนั้นแหละพวกเฮาคือกัน เฮาก็ต้องพยายามพอกพูน เฮ็ดหิริโอตตัปปะให้เกิดขึ้น หรือว่าเฮ็ดลัชชีธรรมให้เกิดขึ้น ลัชชีธรรมหมายถึงธรรมของผู้มีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว มีความละอายต่อความชั่วความบ่ดีนั้น คันผู้ใดมีลัชชีธรรมเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสเอิ้นว่าเป็นบัณฑิต พระองค์เลยบอกว่า สัพพทะสังวุโตรัชชี ปัณฑิโตติปวุจจติ บุคคลใดสำรวมในที่ทั้งปวง เป็นผู้มีความละอายชั่ว บุคคลนั่นแหละเฮาเอิ้นว่าเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเนาะ มื้อนี้ก็คงจะพอสมควรเนาะ การนำธรรมะเล็กน้อยมาเว้ามากล่าวสู่กันฟัง ให้พวกเฮาได้นำไปพินิจพิจารณาหินตอง ว่าเฮามีธรรมของสัตบุรุษบ่ หากยังบ่มีเด้ เฮาควรเฮ็ดแบบใด ควรพอกพูนแบบใด เฮ็ดธรรมของสัตบุรุษให้เกิดขึ้น เมื่อเฮาได้สำเนียกอยู่แบบนี้เป็นประจำ ได้ใส่ใจเป็นประจำ เฮาก็จะละธรรมของคนพาล สมาทานประพฤติในธรรมของบัณฑิตได้ และเฮ็ดได้ดียิ่งๆขึ้นไปพร้อม เอาละ มื้อนี้ก็คงจะพอสมควร ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านได้เฮ็ดแล้ว บ่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาก็ตาม ขอให้บุญกุศลทั้งหมดจงเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวง ท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ